สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาที่วัดแช่มอุทิศค่ะ ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่ของชาวจังหวัดสงขลานะคะ วัดนี้นะคะตั้งอยู่ในตำบลเขาทุบช้างอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลาค่ะ เราไปดูความงามของวัดนี้กันเลยค่ะ วัดแช่มอุทิศนะคะ เป็นวัดราชในสังกัดมหานิกายนะคะ ตั้งอยู่ในตำบลเขาทุบช้างอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งวัดนี้นะคะสร้างขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ค่ะ โดยบริเวณตรงนี้นะคะ เคยเป็นวัดร้างค่ะ จนกระทั่งพระเพชรสุวรรณคีรีผู้ว่าราชการเมืองสงขลานะคะ ได้บริจาคที่ดินและได้ตั้งชื่อวัดนี้นะคะ ตามชื่อของภรรยาว่านางแช่มจนเป็นที่มาของวัดแช่มอุทิศนั่นเองค่ะ เข้ามาภายในวัดนะคะ สิ่งที่โดดเด่นไม่แพ้กันค่ะ ก็คือหลวงพ่อ หนึ่งร้อย ปีค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ชาวบ้านเคารพสักการะค่ะ และสิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะ ก็คือวิหารที่ประดิษฐานรูปเหมือนเกจิอาจารย์ชื่อดังทั่วประเทศจำนวน สิบสอง รูป เช่น หลวงปู่ทวด หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อสดค่ะ และอีกมากมายนะคะ ซึ่งทำให้ผู้ศรัทธานะคะ ไม่ต้องเดินทางไปที่อื่น นอกจากนี้วัดยังมีเรือพระที่ออกแบบสวยงาม ซึ่งได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และอีกหนึ่งองค์ที่แนะนำให้ชมนะคะ คือท้าวเวสสุวรรณค่ะ ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภาคใต้ ซึ่งเป็นเทพในการปกปักรักษาพระพุทธศาสนาและเป็นผู้คุ้มครองโลกมนุษย์ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้พามาชมมาสัมผัสทั้งประวัติศาสตร์ ความงามและความศรัทธาณวัดแช่มอุทิศ วัดแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงศิลปะและสถาปัตยกรรมที่งดงาม แต่เป็นหัวใจหลักของผู้คนในชุมชน หากมีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนสงขลาอยากให้ทุกคนนะคะ ได้มาสักการะและทำบุญที่วัดแช่มอุทิศกันเยอะๆนะคะ